นี่นะครับเป็น คุณหมอมาตั้งตรงนี้นะครับโอ้โห อู้ สร้างได้สูงเถอะวะ ไปแล้ว สูงสูงโป่ง ขายืดๆ ไปแล้วโดนฉีดดาบ นี่ก็ มี หลายตัวนะครับหลายอู้ หางเชือกนี้ ดังโด่งมาก นี่ครับช้างดังโด่ง อู้ แม่ไพ่วันตัวนี้
ฮะ
บอกว่าตัวนั้น
เออนั่นแม่ไพวันนั่น เดี๋ยวกันมาเดี๋ยว
อ๋อ
โอ้ยเอาคืนดูเอา
นี่ขึ้นน่ารักเถอะวะ อันนี้เอียงครับตัวนี้
สายฝน
โอ้สายฝนเลยนะ
สายนิ่ง
โอ้โห ย่าน หมอฉีดดากนอนเลย อ๋อ โอ้ อ๋อ ลงไป ช้างเชือกนี้สวย ดังด้งดู อ้วนมากเลย ผสมหรอบ่ ยัง ยอดบ่ ไม่ขึ้น โอ้ ไม่ขึ้น ผมยาวมากเลย
สายฝนผมยาวมาก
พี่น้องไพวัน นี่ครับช้างดังโดง มีช้าง ครับ ตัวนี้ครับแมนตัวที่อยู่บ้านตะลี่เห็นบ่ อ๋อคนละตัว ซื้อท่องใบ ซื้อทองใบนะครับ คุณหมอมาตั้งอยู่บริเวณนี้พอดีนะครับผมโอ้โห งาม นู่นมีอีกหลายตัวอยู่ ตัวนู้นก็โอ้ แม่ พ่อของ ไอ้ อะไรนะ โชคทวีลูกแม่แบงค์นะ หน้าสวยมากเลยครับ หล่อมาก หล่อมากครับ หล่อจริงๆเชือกนี้ก็หล่อ ใหญ่หนาตึ๊บ หูก็สวย <laughs> โอ้ย ดูรอ ขี่ลิงมา เอาไทย <laughs> ไปแล้วโดนฉีดดัก มา ถ่ายบรรยากาศไว้นะครับเดี๋ยวคุณหมอจะไป ฉีดอยู่ที่บ้านให้นะครับ พา เจเจมาไม่ได้ รู้สึก ควานจะ ระแวง โอ้ สมัยเขามี แม่ควานเดินตามด้วย บำรุงบ่ บำรุง ไป กลับบ้าน นิ่งหน่องนิ่งหน่อง นิ่งหน่อง โอ้เข้าซองพอดีเลยอู้เป็นซองพอดีเลย ได้ซองพอดีเลยครับ ไปแล้วไปแล้วกลับบ้านแล้ว โอ้อันนี้เป็นช้างที่สวยมาก ที่คิวยาวอยู่ โอ้ช้างชนิดนี้สวยอะ มือก็ยาวอะใหญ่ด้วย ตัวก็ สวยๆสวยนะ อันนี้ซื้อยังครับ
น้องครีมครับ
ฮะ
น้องครีม
น้องครีม
ครับ
เข้าซองพอดีเลย เออดู ซองพอดีเลย ซองพอดีเลย
ฉีดหมดแล้วบ่ครับคุณสิงห์
ครับ
เสือฉีดหมดแล้วบ่
บอครับท่านได้ฉีดครับ <laughs> ซองเลยอยู่ซองพอดี
รู้หรือยังว่าเขามาทำข่าวมาทำอะไรลูกฮะหนูรู้ตัวหรือยังคะคนสวย
อันนี้
สาวน้อยตาหวานรู้ตัวหรือยัง
เขามีช่องเขานะ น่าจะซื้อช่องยังครับ
ทางน้องทีมแฟมิลี่จ้ะ
อ๋อพังน้องคีแฟมิลี่
ดูให้หน่อยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ติดตามได้ครับพังน้องคีแฟมิลี่ อ๋อทางละไทย
ด้วยนะคะ
โอ้แฝดก็มา ช่างแฝดก็มา โอ้ ยานถึกยาแล้ว โอ้ โอ้ เข้าสอง เข้าสอง เฮ้ยเป็นที่เหมาะพอดีเลยนะผมมาเนี่ย
ต่อนะคะพอดีว่าเมื่อสักครู่คุณแม่โทร พูดกับที่แขก
หมอก็
โทรศัพท์มาทำงานนะคะ
โอ้มาเยอะเลยครับดู มาเรื่อยๆครับ ก็จะเป็นบำรุง วิตามิน โอ้มาเต็มเลยนู่น นู่น อาย่านย่านย่าน ย่านย่าน คุณหมอก็ประสบการณ์เยอะครับ บำรุงเข้าไป <laughs> หมอประสบการณ์เยอะนะครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วมา อุ้ย โอ้ยผู้ใดดี โอ้สวยฮะตัวนี้ สวย
ยิ้มให้กำลังใจตัวเองหน่อยค่ะคนสวย
ยิ้มหน่อยไงยิ้ม
ยิ้มให้กำลังใจตัวเอง
ตาหวานด้วย
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ตาหวานดีด้วยเอ้ย
นี่ไหนหวานยังไงหวานยังไง
ตาหวานดีดิ ไอ้มวยเอาสู้ตาหวานหน่อย
นี่
อันนี้เขา พ่อตัวใดครับ
พ่อท้อง ตัวตาทิ้งเลี้ยงแล้วตายนะ
อ๋อ กองทอง
ได้ ไว้ของทายาทสอง
อ๋อพญาสองเชือก
แม่ลินลินที่ไปบ้านครู เสือเที่ยวนั่นไอ้มัวโดโดนั่นเด้
อ๋อ
อันนี้บ่มีมะเลยก็เอาไว้
อ๋อ
ตัวลูกเขาเด้
มันไม่มีหมาเลี้ยงก็ไม่ได้ไปที่จริงอยาก
ลินลินเบอร์ดี้นั่นเด้
อ๋อครับ
ไปอยู่เดี๋ยวไม่มีหมา อันนี้แหละลูกลิ้นเลย
โอ้ มาแล้ว คนรอมาแล้ว พี่โชคนะพี่โชค
จะลงแล้วไม่ต้องลงหรอกป้าหรอก
โชคยังครับตัวนี้ โชคยังนะครับ
ชื่อโชคชัย
โชคชัย
จ้ะ
โอ้ มีช่องของเจ้าของเหรอสมุนี่
จ้ะ
ชื่อช่องไงครับ
ช่องโชคชัย
โชคชัยพ่อโชคชัยครับ หล่อมากเลยเชือกนี้ สุดยอด บอกไว้เลย
ไม่ช่วยมีเท้าไหมป่า
เป็นพ่อพันธุ์เลยครับ
ก็บนเลย
ถ้าป่า
ผมลงครับ โอ้ดูครับร้านก๋วยเตี๋ยวเราเป็น ที่ฉีดยาชั้นดีเลยนะมีที่ผูกด้วย
อาหมอ
โอ้หล่อมากครับ
โชคชัย เนี่ยพ่อพันธุ์
โอ้หนุ่มหล่อโชคชัยมาแล้วนะคะ
ผูกก่อนผูกก่อน ตัวนี้นะครับที่ชอบ ทำเสียงใช่ไหมครับตอนกลางคืน เวลาตกมัน ติดตามได้ผ่านโชคชัยกันดูใกล้ๆนี่เห็นไหมทำแล้วทำอีกแล้วทำอีกแล้ว
น้องซีนเจอหนุ่มหล่อแล้ว
ปึ๊บ อ๋อ ตัวสวยหล่อมากครับ พ่อตอกแตก ดู โอ้ยหมอผมกลัวเข็ม ดูครับ จมูกโด่งหน้าหล่อมากสวย บัว <laughs> บัวนี่ได้หน้าตาแบบนี้นี่คือหล่อมากเลยนะ อ้วนปึ๊บๆเลยสูงด้วย สูงกว่าแป๊บซี่เยอะ ไปแล้วต้องใส่ สองขานะครับถ้าไม่งั้น อันตรายนะครับ ไปแล้ว
บน เดี๋ยวหอยแล้วเนี่ย
โอ้หล่อมาก
เดี๋ยวคนนาก็กูไง
มาฉีดบำรุงมาสิตกมันเลยวะ
น้องซีนเห็นหนุ่มปะ
มาฉีดบำรุงมาเป็นตกมันเลยวะนี่ อันนี้ฉีดอย่างบำรุง ตกมันก็จะเป็นเสียง พ่อตอกแตกนะครับ
ตกว่าละไม่เอาหมวกมาว่ะ
โอเคครับเดี๋ยวดูในตอนต่อไป